ครับวันนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับก่อนเริ่มรายการนะฮะ นี่ที่เห็นเอามาโชว์นะฮะก็คือให้ดูกันใกล้ๆนะครับตัวนี้ฝรั่งที่เป็นฝรั่งยอดฮิตในช่วงนี้นะครับ ที่เขาเรียกกันฝรั่งหงเป่าสือนะครับหรือว่าฝรั่งไส้แดงเมล็ดน้อยนะครับก็คือถ้าแปล เรียกว่าหงเป่าสือเนี่ยตรงชื่อนะครับก็จะแปลออกมาเป็นภาษาไทยว่าฝรั่ง ไส้แดง สีทับทิมนะครับถ้าผมจำไม่ผิด <coughs> ผมจะแปลแล้วก็โพสต์ลง Facebook ไว้นะครับฝรั่งตัวนี้เป็นฝรั่งที่มาจากไต้หวันนะครับเขาเรียกว่าตัวของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือเป็นฝรั่งไร้เมล็ดแล้วก็ผสมกับตัวของที่มันเป็นไส้แดงนะครับแล้วก็จนออกมาเป็นตัวของฝรั่งตัวนี้เรียกว่าฝรั่งหงเป่าสือนะครับคือเป็นฝรั่งไส้แดงที่อร่อยที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือผมมีต้นแม่พันธุ์อยู่ที่บ้านนะครับอยู่ประมาณสัก20กว่าต้นตอนนี้ก็คือ มาวันนี้ที่นำมาโชว์แล้วก็นำมา บอกกันวันนี้นะครับก็คือว่าจะมาทำเทคนิคในเรื่องของตอนฝรั่งหงเป่าสือยังไงให้มันออกรากดีๆนะครับก็คือว่าหลายท่าน ตอนฝรั่งไต้หวันไอ้ตัวเนี้ยมันออกรากช้าแล้วก็คือว่ามันไม่ค่อยออกรากนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมก็ได้มีการทดลองแล้วก็ ตัดชำไปครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณ40กิ่งก็คือรากออกแน่นอนนะครับสวยงามแล้วก็ตัวของวิธีการผมจะนำเสนอในวันนี้ว่าอย่างละเอียดว่าให้ไปทำแล้วก็ไปทำให้ตัวของฝรั่งเนี่ยมัน ออกรากได้ดีนะครับตัวนี้เรียกว่าฝรั่งหงเป่าสือนะครับวันนี้จะนำเสนอในตอน ที่เรียกว่า ตอนกิ่งฝรั่งหงเป่าสือยังไงให้ออกรากดีนะครับก็คือวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาก็คือมีเชือกนะครับมีฟอยล์นะฮะแล้วก็มีน้ำยาเร่งรากตัวนี้เป็นเจลนะครับที่เรียกว่าเจลเร่งรากเลยนะครับตัวนี้ เป็นน่าจะเป็น ที่เขาใช้กันสูตรพิเศษนะครับตัวนี้สามารถตอนแล้วก็ทำให้ขนุนเนี่ยออกรากได้ดีด้วย นะครับก็เดี๋ยวรอพิสูจน์ดูเหมือนกันผมก็เพิ่งซื้อมาใช้แต่ว่าใช้กับตัวของฝรั่งเนี่ยออกรากดีนะครับแล้วก็ตุ้มตอนนะครับที่ใส่ให้มันชุ่มกว่า หน้าฝนนะครับก็คือใส่ความชื้นถึงขั้นแฉะเลยนะครับแล้วก็ตัวของคัตเตอร์นะฮะแล้วก็ พู่กันสำหรับทาแผลนะครับ แล้วก็ มีไม้ดามกิ่งนะครับซึ่งช่วง หน้าแล้งแบบนี้นะครับลมจะแรงแล้วก็จะทำให้ตัวของฝรั่งเนี่ยมันกิ่งหักได้แล้วการที่เราเลือกตอนของตัวฝรั่งหงเป่าสือเองเนี่ยเราเลือกตอนกิ่งเล็กนะครับเพื่อให้ มันออกรากได้ดีถ้าเกิดกิ่งแก่มากเกินไปเจ้าตัวนี้มันจะนานออกรากถามว่าออกไหมก็ออกนะครับแต่ว่าจะนานออกรากคราวนี้เดี๋ยวเราให้ตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับเราเริ่มจากตัวของ กิ่งที่เราจะมาเลือกนะครับก็คือเราจะเลือกกิ่งที่มีความยาวตั้งแต่ปลายยอดจนมาถึงตัวของ ตรงจุดที่แผลเราเนี่ยประมาณ45เซนนะครับหรือ ดูง่ายๆคือว่าจุดที่ เป็นระหว่างสีน้ำตาลกับสีเขียวแบบนี้นะครับก็คือเจ้าหงเป่าสือเราจะทำให้มันออกรากได้ดีเนี่ยตรงนี้ก็คือมันจะ ทำให้จุดกำเนิดรากเนี่ยมันจะออกรากได้ดีมากนะครับ เราจะใช้ตัวของครีมนะครับเป็นตัวของควั่นกิ่งนะครับซึ่งการควั่นกิ่งเนี่ย ให้เราควั่นตรงจุดตรงใต้ตาแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะใต้ตา ที่เราเด็ดตัวของใบออกแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวของใต้ตานะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการควั่นมัน ให้มันอยู่เหนือแผล สูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ทำการ บิดตัวของเปลือกออกนะครับตัวนี้มันจะลอกออกอย่างง่ายดายนะครับเพราะว่า มันเป็นกิ่งฝรั่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับ แล้วเราก็ จริงๆถ้ามันเป็น ถ้าเรา ไม่ได้ทนุถนอมเนี่ยก็คือว่าเรา สามารถเอาครีมเนี่ยบิดออกได้หมดเลยนะ ก็ตัวนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ ทำการขูดนะครับ เนื้อเยื่อออก ขูดบนลงล่างนะครับก็คือ ขูดให้ตัวสีขาวๆไอ้สีน้ำตาลเนี่ยมันออกให้หมดเลย ให้มันเหลือแต่กิ่งสีขาวๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ กรีดแผลนะครับกรีดแผลเนี่ยข้างๆตานะครับเอาคัตเตอร์จิกเข้าไป 1 2แล้วก็ตรงนี้3 4นะครับ4แผล3ก็4อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาตัวของพู่กันเนี่ยจุ่มตัวของ น้ำยา หรือว่าไอเจลเร่งรากนะครับชนิดพิเศษตัวนี้ ทำการ ทา ที่แผล นี้นะครับ ก็ทิ้งให้ไว้ให้แห้งนะครับตัวนี้ผมขูดแล้วก็2กิ่ง ก็ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็ช่วงที่เราปล่อยไว้แห้งเนี่ยเราก็สามารถไปควั่นกิ่งตรงจุดอื่นก่อนได้นะครับก็พวกกิ่งน้อยๆอย่างเงี้ยเราสามารถตอนออกได้หมดเลยเพราะว่า หงเป่าสือเนี่ย ถ้าอยู่ในช่วงที่ว่าต้นยังไม่สมบูรณ์พอเนี่ย อาจจะมีคนใจร้อนมาทำไมมันติดดอกช้า ติดผลช้านะครับมันติดดอกนะครับแต่ว่ามันจะช่วงนี้มันจะยังดอกมันจะเรียกว่ามันจะยังร่วงอยู่มันจะยังไม่ติดผลนะครับจนกว่าต้นมันจะสมบูรณ์แล้วก็มันสามารถเลี้ยงลูกมันได้นะครับถ้าเกิดเทียบกับฝรั่งอื่นก็ถือว่าฝรั่งนี้จะเป็นพันธุ์ที่หนักกว่าหมายถึงว่ากว่าจะออกตัวของ ผลเองเนี่ยก็จะนานกว่านิดนึงแต่ถ้าเมื่อออกผลแล้วเนี่ยจะดกมากถึงขั้นต้องเด็ดทิ้งเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น เรียกว่า คุณสมบัติของเขานะครับ คราวนี้เราก็ทำการ ดามกิ่งกันนะครับดามเจ้าตัวของ กิ่งฝรั่งหงเป่าสือเพราะว่าตัวของที่เรา ตอนเข้าไปเนี่ยมันเป็นกิ่งอ่อนมากนะครับถ้าเราไม่ดามมีถึงขั้น หักแล้วก็โอ้โห เสียดายมากนะครับเพราะว่าถ้าเราตอนออกไปแล้วเนี่ยตอนนี้ในตลาดที่มีความต้องการกันก็คือเขาขายกันอยู่ กิ่งหนึ่งถ้าเท่าที่ผมทำเนี่ยก็คือ350 บาทนะครับมันก็ไม่รวมส่งไปรษณีย์ด้วยนะครับ จริงๆของผมเนี่ยตัดไปชำแล้วประมาณ40กิ่งนะครับก็คือว่าตอนนี้ชำรอดแล้วเดี๋ยวก็คงจะโพสต์ หน้าเฟซนะครับใครเป็นเพื่อนอยู่ในเฟซแล้วก็สามารถสั่งซื้อ ผ่านที่หน้าเฟซได้จะเห็นว่ากิ่งเนี่ยเราดามเรียบร้อยแล้วกิ่งมันไม่มีการโน้มไม่มีการที่จะ เรียกว่าจะทำให้มันหักลงมาได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราดามอีกกิ่งหนึ่งนะครับ หาเชือกก่อน อันนี้ช่วงรอตัวของน้ำยาแห้งนะครับแล้วก็ ดามกิ่งตัวนี้นะครับ ไม้เนี่ยให้ดามไว้ ด้านข้างของแผลนะครับก็คือว่าตรงอย่าให้ไปโดน ตรงตามันนะครับมันจะทำให้ ไปบังจุดออกรากครับ ตัวนี้ก็คือเรียกว่าทำไมเราต้องแหมดามทุกกิ่งเลยมันจะเรียกว่าฝรั่งพรีเมียมก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าหักกิ่งนี่ถึงขั้นเสียดายเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเราจะขยายพันธุ์นี้คือว่า ซื้อมาเนี่ยตอนแรกที่ผมซื้อล้างรากมาเนี่ย 1,500 บาท ต้องมาชำเองกว่าจะรอดนะครับ ก็นานพอสมควรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการ ปาดถุง โดยการที่ ขุยมะพร้าวแล้วเนี่ยเราก็ เอาให้ตรงจุดออกรากเนี่ยเอาไว้ 3/4นะครับด้านบน ของถุงนะครับแล้วก็มัด เอาแผลไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ตัวของ วิธีการนี้นะครับที่ได้พิสูจน์แล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ50วันนะครับที่รากจะ สมบูรณ์นะครับก็คือว่า จะออกช้ากว่าตัวของฝรั่งปกติเนี่ย ร่วมๆเดือนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดมันแล้งหรือว่ามัน ความชื้นน้อยนะครับมันก็จะทำให้ตัวของฝรั่งเนี่ยมันออกรากช้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ดึงฟอยล์ออกมานะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้าน20ก็มีครับ เสร็จแล้วก็ทำการ หุ้มไปนะครับแบบนี้ ทำไมต้องหุ้มฟอยล์นะครับ1ช่วยในการที่ว่าลด การรับความร้อนโดยตรงที่จะเข้าสู่ตุ้มนะครับ2ทำให้ตัวของตุ้มเนี่ยมันทึบแสงแล้วก็จะทำให้เนี่ยรากมันออกได้ดีนะครับ3ก็คือป้องกันความชื้นที่จะออกจากตัวของกิ่งได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 45 วันนะครับถึง 50 วันก็รากก็จะออกนะครับ วิธีสุดท้ายพอเราหุ้มฟอยล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เด็ดตัวของยอดที่อยู่สุดท้ายนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะยอดที่สุดท้ายไม่ต้องไปเด็ด3ยอดเหมือนที่ผมสอนมาก่อนๆนะครับเพราะว่าเสียดายกิ่ง ให้เด็ดแค่ยอดสุดท้ายออกแบบนี้นะครับ ยอดอ่อนสุดท้าย เนี่ยเด็ดออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราตอนกิ่งที่เหลือ อันนี้ก็คือตอนกิ่งที่เหลือนะครับ ตุ้มเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักอยู่พอสมควร เพราะว่าถ้าเราไม่ดามเนี่ยมันก็จะพากิ่งเรียกว่ากิ่งฝรั่งเราเนี่ยชำรุดเสียหายแล้วก็หักได้นะครับ ตัวนี้ต้องดามตลอดแนวกิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทคนิคที่ตอนตัวของฝรั่งกิมจูเองเนี่ยก็คือดามแค่ในตุ้มตอนก็ได้นะครับ อันนี้ยังเป็นตัวของเรียกว่ามันยังอ่อนแบบนี้เดี๋ยวผมจะต้องเอาไม้มาค้ำอีก ก็คือมัดตรงนี้ไว้นะครับ ก็คือเพื่อให้กิ่งมันตั้งขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ เกิดความ เรียกว่าลดความเสียหายระหว่างการตอนได้นะครับ ก็ นี้ก็ทำการหุ้มฟอยล์นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ วันนี้ก็หวังว่าเทคนิคตรงนี้ เรานำเสนอเพื่อให้ท่านที่มีฝรั่งตัวของไต้หวันแล้วจะทำให้มันออกรากดีๆนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปนำไปใช้ดูนะครับ ก็จะทำให้ฝรั่งที่ไม่ออกรากก็จะออกรากได้ดีนะครับ ตามเทคนิคที่ผมได้มีการทดลองแล้วนะครับ ก็คือ เจ้าตัวของฝรั่งหงเป่าสือตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ <coughs> หวังว่าได้ความรู้กันไปเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้ผมคงต้องไปทำงานอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวเราคงกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับสาระดีที่ช่องเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง สมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ เพื่อติดตามเทคนิคใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะอัปโหลดให้ท่านได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ